อ่ะ
บอนหูช้างด่างขาว นะครับ อ่าตัวนี้หน่อที่อยู่ในดิน นะครับจะให้เพื่อนๆดูก่อนนี่น้องก็สวยมาก นะลายวากิวด้วย เดิมทีเนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยก่อนที่จะแยกออกจากแม่นะครับควรจะให้น้องเขามีสามใบก่อนแต่พอดีผมใจร้อนและอีกอย่างก็คือร้อนเงินด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแยก โดยการที่จะ ผ่าตัวนี้นะครับตัวที่ผมชี้เนี่ยก็คือหน่อ นะครับที่อยู่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวเรามาชมกัน รากฝอยที่มันจะติดกับตัวแม่นะครับเราก็ค่อยๆคุ้ยดิน ให้มันลึกมากที่สุด นะครับพยายาม อย่าให้รากมันขาด เนี่ยอันนี้ที่ผมกำลังคุ้ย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 ต้องใจเย็น นะครับ หรือไม่ก็เอาน้ำ อ่านี่ค่อยๆเอาน้ำตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ อย่าไปใจร้อนไม่ได้นะครับ อ่า นี่ คุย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 นั่งคุยไปเรื่อยๆ อ่ะจนเรา เห็นตำแหน่ง ที่มันน่าจะตัดได้หรือมันน่าจะเฉือนปาดตรงไหนได้แล้วก็ค่อยๆดู นะครับ ไม้มันมีมูลค่าก็เลยจะต้อง พิธีรีตองกันมาหน่อย
ไฟฉายอยู่ไหนล่ะสอง เพราะมันมีเงาบัง
ลากลึกอยู่
ซอฟเลยไหม
ก็เปิดนะ
อืม อืม
แผลด้านใน เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเอามีดลงแล้ว นะครับเนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆดึงรากฝอยพยายามให้รากเนี่ยมันขาดน้อยที่สุด แผลด้านด้านในเนี่ย เดี๋ยวพอเราออกมาแล้วรอให้มันหมาดหมาดหมาดนะครับเราก็ทาปูนแดงเพื่อรักษาแผล ป้องกันมันเชื้อรา นะครับเนี่ยค่อยๆดึง นะครับค่อยๆดึงมันทีละนิดค่อยๆเบาๆมือมัน รากฝอยรากฝอยมันก็จะค่อยๆขึ้นมา
ไม่ต้องรีบ ช้าๆ
เอาขึ้นมาให้เยอะที่สุด อ่า ส่วนตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ <laughs> ติดติดหน่อมาด้วย อย่างเงี้ยถือว่า รากฝอยเนี่ย ขาว นะครับแสดงว่าน้องเนี่ยเขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว เดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับเราก็เอาปูนแดงทา เป็นยังไงสวยหรือเปล่านะครับบอนหูช้างด่างขาว หลอดใหม่ก็กำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอาน้ำยา เร่งรากนะครับแล้วก็ตัว ยากันเชื้อราเป็นน้ำผสมกันแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาที หลังจากนั้นเราก็เอาปูนแดงทาแล้วเราก็ลงปลูกวัสดุของผมก็จะเป็นพวกกากมะพร้าวสับ นะครับเพอร์ไลท์ดินใบก้ามปูแล้วก็ใส่สลักเกิลจี นะครับไตโดโคมา แล้วก็ไอ ปุ๋ยออสโมโคสถ้าให้ดีควรจะอบไว้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับ